ครับ สินค้านะครับมาถึงก่อน6 โมงนะครับ ดูจากสภาพ กล่องภายนอกนะครับ โอเคนะครับไม่มีบุบสลาย ทุกอย่างดูเรียบร้อยดีนะครับดูจากภายนอกนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเปิดไปดูข้างในนะครับว่า สภาพข้างในเป็นยังไงบ้าง ครับมาดูสภาพภายในกันนะครับ <coughs> ถุงแพ็คมาแน่นหนานะครับ ลมอะไรยังตึงอยู่นะครับ ดูไม่มีบุบสลายนะครับ มีใบประกัน ปลาติดมาด้วยนะครับ1ตัวนะครับ ดูจากสภาพน้องปลานะครับ ก็ยัง ว่ายน้ำขยับตัวกัน นะครับ 1 2 3 4ตัวนะครับ ก็ดูจากสภาพการว่ายน้ำอะไรต่างๆก็ยังดูโอเคนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อันนี้จากสภาพปลาที่มาถึงนะครับ ส่วน ความเรียบร้อยของปลาแต่ละตัวเนี่ย ยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยว จะเอาถุงไป แช่ในน้ำก่อนนะครับ ปรับอุณหภูมิปลากับ น้ำที่เราจะเอามา กักตัวปลานะครับให้อุณหภูมิเท่ากัน สักครึ่งชั่วโมงครับ แล้วหลังจากนั้นค่อยมาดูกันว่า ปลาแต่ละตัวเนี่ยจะมีสุขภาพ เรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นบ่อกักนะครับ เป็นถังขนาด 200 ลิตรนะครับ มีระบบ ดูดน้ำกลับนะครับ แล้วก็ มีให้ออกซิเจนนะครับต่างหากนะครับ น้ำเนี่ยก็เตรียมจาก ใช้น้ำประปาแต่ว่าผ่านการ เก็บกักไว้ เป็นวันที่2นะครับ โดยรันระบบทิ้งไว้นะครับ ก็คลอรีนต่างๆก็ระเหยไปหมดแล้วนะครับ น้ำนี่ใส่เกลือลงไปนะครับ ประมาณ 150 มิลลิกรัมนะครับ น้ำประมาณ 180 นะครับ 180 ลิตรนะครับ ไม่ถึง 200 นะครับ ก็ใส่เกลือประมาณ 150 มิลลิกรัมนะครับ ยาอะไรต่างๆยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็รอกลูต้าที่จะส่งมาจาก ทางบริษัทนะครับ ซึ่งคาดว่าจะ ส่งเคอรี่มาถึงภายในวันนี้ครับ ครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จะแกะถุงแล้วก็ปล่อยปลานะครับ ลงในบ่อกัก แล้วตอนกลางวันนะครับ จะมาดูกัน อีกทีว่าปลาแต่ละตัวนี้เรียบร้อยดีไหม มีสภาพอ่อนแอหรือว่ามีลักษณะของการเป็นโรคอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ครับ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 นะครับ เดี๋ยวประมาณ 7 โมงเช้านะครับ จะแกะถุงปลานะครับ แล้วก็ปล่อยลงใน บ่อกักครับ